ผมว่าเห็นมาหลาย
คือง่ายๆคือ
เห็นมาหลาย หลายครั้งหลายครั้งฮะไงเนอะไอ้ อะไรกันกูไง
จะไปทางไหนครับ
เดี๋ยวเข้าป่าครับผม เอาไป เข้าป่าเข้า โอ้ดู ดู ไปเชิงกันพุ่นแม่หมูถูพุ่นแม่วู้ ขอเอฟ เอฟตะโคน่ะ
เขาปลาทางใด
พูดไปโคกครับ
อ๋อ
เอาไปเขาล่มครับไปกินหญ้าธรรมชาติครับกินงาไม้งาอะไรครับ
ไปกินเขาเรียกว่าสมุนไพร
สมุนไพรครับ
กินรากไม้ครับสมุนไพรครับผมธรรมชาติครับ
อะไรไปแล้ว ยานะยานะ
ครับผมพบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็วันนี้พามาหา หนุ่มหล่องายาวอีกหนึ่งเชือกนะครับ สวัสดีครับ
นะครับ
ชื่ออะไรครับ
ใครชื่ออะไร ช้าง
ทั้งคนทั้งช้างนะครับ
ชายาครับ ราชยา
พลายไชยา โอ้งาสวยครับ พี่ควานดิ ชื่อประสิทธิ์
เสร็จครับ
ประสิทธิ์อินสำราญครับ ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนแล้วครับ
ไม่ได้ไปไหนนะไม่มีงานเลย เข้าพรรษา
โอ้ เอาไม่ใช่ข้างล่างเป็นงากระเด็นบ่ เหมือนจะหายไปครึ่งแถบนะ
ไม่มีกระเด็นหรอก
ฮะ
มันล้นเลย
นะ
มันล้นไปเลย
ข้างล่างดิผมบอกข้างล่าง
บวมไปแล้วล้นจับได้แล้ว
ตกมันไหมนี่ปีนี้นี่
ยังเลยครับ
ฮะ
ยังเลย
โอ้
เดี๋ยวแซงให้ตกมัน
ไม่กวาด มูลแล้ววันนี้
วันนี้ยังไม่ได้กวาดทำความสะอาดเลยวันนี้
ไม่กวาดเหรอ
กวาดอยู่
เดี๋ยวช่วยกวาด ก็ที่เห็นใส่โซ่สองขานี้เพื่อป้องกันอันตรายนะครับนี่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อายุกี่ปีแล้วนี่
ยี่ยี่สิบกว่ายี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าถึงอยู่บ่
ประมาณนี้ ยี่สิบกว่าเลยยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ประมาณยี่สิบกว่าปีนะครับนี่ ช้างเชือกนี้ ตัวเขาจะไม่ค่อยใหญ่เนาะ
ไม่ใหญ่ครับ
ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับนี่ คือจะแคระก็ไม่แคระ พอดี
พอดี
พอดีพอดีครับ
ไม่ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่กว่านี้นะครับ
ครับ คือ อยู่ที่สายพันธุ์หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
น่าจะใช่ครับสายพันธุ์
แต่ว่างาเขานี่ยาวเลยนะครับ ยาวสวยเลยลูกตาก็
ได้ก็มัดแล้ว
จ้องเขม็งเลยนะครับจ้องแต่ผมเลยนะนี่ โอ้อย่างนี้นี่ คือปฏิกิริยาอย่างนี้นี่
อันตรายเลยครับ
ปากมือเขาหูเขาก็ดูเหมือนธรรมดานะครับ แต่ที่ธรรมดาที่ไม่ธรรมดาคือลูกตานะครับ
สังเกตดูดีนะครับ
ลูกตานี่จ้องแบบ ไม่ค่อยกระพริบนะกระพริบน้อยครับ
ไม่ใช่เคยรับแขก
ครับไม่ค่อยรับแขกก็ ไม่ใช่ถึงจะถึงช่วงตกมันหรอ
ยังไม่ตั้งแต่เลี้ยงมายังไม่เคยตกมันครับผมยังยังไม่เคยเห็นตกมัน
ยัง แค่ออกอาการนิดหน่อย
แค่ออกอาการ ซึมๆมานั้น
วันนั้นเป็นไรแสดงหนัง
แสดงหนัง
เป็นไงครับวันนั้น
พาเล่นน้ำเลย
ก็จะพาลงน้ำ ที่นี้เลย
เล่นเลย
อ๋อคือก็
แบบว่าเล่นถ้าว่าจะทำลายควานก็เสร็จในน้ำเลยแหละ แต่เขาเล่นตามธรรมชาติช้างที่มันเล่นน้ำมันก็เล่น
อ๋อ เล่นแรง
เล่นแรง เอาไม่อยู่
ก็เรา ลื่นตกด้วยวันนั้นน่ะเห็นคุณแสดงว่าลื่นตกนะ
ตกเลยครับ
ตกก็
พลิกไปพลิกมาขนาดนั้นไม่ตก
ตกแล้วก็เขาก็ไม่ให้จับเนาะ
เล่น ครับ
วิ่งหนี กว่าจะจับได้ก็เล่น
โอ้ถ้า
เป็นชั่วโมงกันเลยครับ
ถ้าไม่ฟังควานก็ไป โทษวิ่งไปมั่วแล้ว
อ๋อ ครับผม
ดีเขาฟังหน่อยยังคุมมา รักเขาได้บ้านเขาไล่มานี่เลย ไล่มาบ้านเลยวันนั้น
งานี่แต่งกี่ครั้งแล้วคือถ้ามันงาออกเร็วแต่ โอ้ออกเร็วมากเลยนะครับ
ตั้งจำจำได้นี่ตั้งแต่แต่ผมเลี้ยงนี่สองครั้งที่ตัด
แต่งแต่งออกนะ
สองครั้งแต่แต่แต่อยู่กับเจ้าของเขาไม่รู้นะ
แต่งออกสองครั้งแล้ว
แต่ตอนที่อยู่ผมสองครั้ง
สองครั้งนี่ยาวแค่ไหนครับสองครั้ง
ประมาณสามสิบเซน
สามสิบเซน
สามสิบเซนยี่สิบห้าเซน
โอ้ ถ้าไม่อันนี้ออก
ถึงดิน
ถึงดินแน่นอนครับ
ตอนอยู่กับตอนน้องชายเลี้ยงก็ ตอนนั้นก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่จะถึงเวลาตกแต่งแล้วมั้งนี่
ที่จำ
เดี๋ยวเขาก็เวลาเดินจะลำบากนะครับช้างงาแบบนี้นะครับ
ใช่ครับใช่ชน
ถ้ายิ่งยาวนี่ งาเขาไม่ค่อยไม่งอนนะครับงาเขาจะตรงตรง
ลงเลย ในขณะนี้เดินยังชนอะไร
ตรง
เข้าของเนี่ยยังชนเลย
ครับ ข้างหน้าสิครับโอ้งายาวงาสวยครับ
ตัวจะเล็กนิดหนึ่งแต่ตีให้ดัง
ตัวเขาก็
อืม
ไม่สมส่วนแล้วครับนี่
เฮ้ยคุณมาเออกา
ถ้ามาผมก็หนีแล้วครับผมก็ไม่อยู่แล้วครับ แต่ดูก็อ้วนเหมือนกันนะ
นี่ดัดลงนะครับนี่
ล่มเลยเนี่ย ฮะ
มันอ้วนไม่ค่อยจะได้ครับเพราะว่าฉี่ลำบากเข้าเข้าปาก
อ๋อคือว่านิสัยไม่ค่อยดี
ครับถ้าอ้วนถ้าได้กินอิ่มอยากให้เขากินอิ่มอยู่แต่ว่า มันจะลำบากเรา
อ๋อ คือง่ายๆคือถ้าอ้วนมากนี่นิสัยเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
จะไม่ค่อยฟัง
จะเกเรหน่อย
เกเรเลย
ครับเกเรเกเรครับ
เราก็ต้องระวังของเราเพราะว่าช้างมัน
มันช้างตัวใหญ่
ครับสัตว์นาคนเนาะ
เราก็ตัวแค่ครึ่งเดียวของนิดเดียวเอง
ไม่รู้ใจเขาเป็นยังไงเนาะ
ก็
ระวังไว้ก่อนเลยครับ
ใช่ครับ
ปลอดภัยดีที่สุดครับ เพราะว่าเห็นมาหลาย
คือง่ายๆคือ
เห็นมาหลาย หลายครั้งหลายครั้งฮะไอ้เนอะไอ้ อะไรกูไง ไม่ไปนะอ่ะลงลงไปอ่ะ มันไปกับเรียบนะอาจารย์ของผมบอกว่า
อืม
ไปนะเอาไปไปเซลไปไปขึ้นมอก
อืมเมื่อกี้กระโดดใส่ผมนั่น
โอ้โห
ผมละตกใจเลย ผมไม่กลัวหรอกครับ
สู้ใหญ่แล้ว
ก็ที่ใครที่มันครับผม ก็เราก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันแหละครับ ถ้าเราไม่ทำความคุ้นเคยเขาก็จะไม่รับเรา ช้างเชือกนี้นี่ ค่อนข้างที่จะเลือกควานนะครับเนี่ย ดูลักษณะสีหน้าท่าทางแล้วเลือกควานนะครับเนี่ย ลำไม่เตือนนะ เอเตือนบ่วะ อ่านรถเสือหรอ กูขามไม้บ่
ไปกี่ไอ้บึ้ดกับไปกุ้งโดบบึ้นคนใจเด็กเอาอ่ะจริงเนี่ย
นั่นก็นี่เนาะ
บีดิ้งกุ้งโดบเนี่ย สร้างมาบึ้ดเออ เบิ่มมากงโดบงป้องบ่ได้ มามากงโดบเนี่ย
ดูเขามองผมสิครับนั่น
นี่
มองเหมือนจะกินผมเลย
ในแม่เต้รัง
โอ้
ไปกันเต้ตัวตึกฟ้าดิ้งว่านี่ใส่มากงโดบเลย มาควานอยู่ข้างล่างเนี่ย ถ้าอยู่ข้างบน พอได้ ไม่
ค่อนข้างจะเกเรนิดนึงนะครับนี่
ไม่ก็ ไม่งัดเออเอาเนี่ยไปกงโดบ
คือนี่ถ้าถ้าปล่อยให้อ้วนมากนี่อันตรายเลยครับ
ครับใช่ใช่ อันตรายเลย
อันตรายครับ แต่ก็
เอาแบบพอดีพอดีครับ
ก็ดูรวมๆแล้วก็ถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เตะเตะ แข็งแรงครับไม่เจ็บไม่ไข้เลยตัวนี้ หุ่นอย่างนี้ไม่ถือว่าผอมนะครับเพราะว่าหุ่น
อืม
บางหุ่นเล็ก
พอดี
หุ่น
แต่ตัวเขาจะ
เล็ก
เล็กหน่อยครับ
บางๆ
ก็ช้างเชือกนี้นี่อายุเยอะแล้วนะครับ แต่ว่ารูปร่างเขาก็เป็นกรรมพันธุ์ของเขา
เหมือนคน
ใช่ครับเหมือนคนตัวเตี้ยตัวสูงเหมือนกันเลยครับ
คนเล็ก คนจอยอย่างนั้น
บางคนก็
จอย
ตัวจอยบางคนก็ตัวอ้วนๆอวบๆบางคนก็ตัวเตี้ยบางคนก็
เหมือนกันนะครับ
สูงสูงโอ้ ก็อยู่ที่กรรมพันธุ์ของเขาเหมือนกันแหละครับ แต่ที่พิเศษอยู่อย่างหนึ่งคืองาเขาจะออกเร็วครับ ออกเร็วออกสวย
พิเศษแค่อย่างเดียว
ครับงาออกสวยมากเลยนะครับนี่
ไม่เหมือนใครเลย
ก็มีอยู่ ไม่กี่เชือกหรอกครับ ที่งาออกแบบนี้นะครับออกสวยมากเลยนะครับ
ที่ออกแบบนี้ ลงลงแบบนี้
ใช่ครับสวยมากเลย
ส่วนมากก็จะงอน จะไขว้
โอ้ยต้ง กำมะเลย แสดงแสดงว่าคุณนี่ไม่ได้แก้มันหลายวันแล้วนะนี่ กี่วันแล้วนี่
เป็นอาทิตย์แล้วครับ ดูสีตาไม่ค่อย
ไม่ไว้ไม่ไว้วางใจ
ไม่ไว้วางใจ
ก็ดูดู
วัดที่ธรรมดาแบบ
แต่อย่างนี้ระวังยากนะ
ครับระวังยากเลย
เพราะลูกตาเขานี่เขาจะคล้ายๆแบบ ยังไงอะ
อ๋อในใจค่อนข้างเกเรเลยครับ เพราะว่า
เกเรเยอะเยอะเลยเนาะ
ครับ แต่ละเชือกไม่เหมือนกันนะครับ
โอ้ แต่ดู ถ้าผมเดินนี่ดูครับ ดูเขาจ้องผมนี่ครับเห็นลูกตาไหมครับ
จังยิงจำดูครับ
อืม จ้องแบบโอ้โห คอมเมนต์เลยนะครับนี่
เนี่ยเริ่มซอจะแล้วได้นี่ เริ่มขึ้นตัวแล้วครับ
อ้วนนะผมว่าถ้าเริ่ม
เริ่ม เริ่มให้เริ่มให้กินเยอะแล้วครับ
ครับ
ตอนเช้าก็ลดไซ
ผมว่าจะถึงฤดูเขาตกมันหรือเปล่า
ลดไซหนึ่งงานช้างปีนี้สงสัยจะไม่ ไม่มั่นใจไม่เอาไปดีกว่า ดูอาการแล้ว
ดูอาการแล้วน่าเป็นห่วง
ไม่ ไม่อยากเสี่ยง
คืออันตรายมากเลยนะครับ
ปลอดภัยดีกว่า
คือง่ายๆคือเวลาเขาจะเอาแล้วนี่เขาไม่ไม่เชื่อฟันนะครับ เขาเอาคือเอาเลย
ครับ
โอ้ อุปนิสัยส่วนตัวก็คือก้าวร้าวนิดหนึ่ง
เอาละครับ
ไม่นิดเลยเยอะเหรอ
ไม่มันเยอะเลยไม่
อ๋อ
แบบว่าคนควานเองก็ไม่อยากเข้าใกล้เลย
ก็แสดงว่าดุ
ก็
ตรงๆตรงๆนี่ดุเลยนะครับนี่
ประมาณนั้นนะครับ ดุเลยครับ
ก็วันนี้เอาความหล่อของพลายไชยามาฝาก เอฟ ซี นะครับ
เอามาดูสุขภาพครับ
ก็ความหล่อเล็กๆน้อยๆครับ สุขภาพร่างกายถือว่าแข็งแรงดี
ครับ กินดีอยู่ดีครับ
ครับผมสวยงามมากเลย ก็สำหรับทริปนี้ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับ ควาน